อ่าสวัสดีครับ ตรงนี้เราก็อยู่ที่ริมฝั่งนะฮะ ของอำเภอ บางปูนะครับผม ตรงนี้เป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพนะบริเวณนี้อยู่ บริเวณร้านเอ่อ โพทะเลนะครับผม ซึ่ง ผมก็มากินอาหารทะเลนะ บริเวณนี้เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศร้านกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ มีเพิงไม่รู้ว่ามุงด้วยอะไรนะเป็นหญ้า จากธรรมชาตินะครับ อ่าเป็นที่นิยมนะแล้วก็ข้างในเขาก็จะมีโซนหนึ่งนะครับ ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นโซน โถงนะ โถงร้านใหญ่เลยนะครับบรรยากาศข้างนอกร่มรื่นทีเดียว เนี่ย ที่มาถึงไวนะร้านก็เพิ่งจะเปิด ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะครับผม นะครับมีเฟิร์น บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะ ตอนแรกที่ดูมานะเห็นแต่เฉพาะบริเวณที่เป็นเพิงนะแต่ว่าดูจริงบรรยากาศร้านค่อนข้างจะดีมากนะครับ ร่มรื่นนะพนักงานเพิ่งจะรดน้ำต้นไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จบคลิปประมาณนี้นะครับขอไปเข้าห้องน้ำก่อน